ไปดูข้อต่อไปเลยดูซิว่าจะแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ได้ไหม ดูซิคุณครูจะไม่พูดอะไรเลยข้อนี้ ข้อนี้ให้10คะแนน หนึ่งฉบับผมจะเอาไปไว้ในหน่วยไหนล่ะครับครูจิมมี่ หน่วยบาทเหรอหน่วยสตางค์เหรอหนึ่งฉบับเนี่ย ดูซิคุณครูจะไม่อธิบายเลยข้อนี้ดูซิจะทำได้ไหม ใครสามารถอธิบายข้อนี้ได้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวคุณครูอ่านโจทย์ให้ก่อนตุ้ยใครชื่อตุ้ย มีไหมในห้องนี้ ตุ้ย น่าจะเขียนว่าตุ้ยนุ้ยนะ ตุ้ยซื้อลำไย32 บาท 50 สตางค์ ให้ธนบัตร100 บาท1ฉบับ ตุ้ย จะรับเงินทอนเท่าไหร่ อ่ะพี่เตชินลองอธิบายให้คุณครูฟังหน่อย เอาสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก่อนอ่ะไล่มาเลย ค่ะสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ
ตุ้ยจะรับเงินทอนเท่าไร
สิ่งที่โจทย์กำหนดให้
ตุ้ยซื้อลำไย32 บาท 50 สตางค์ให้ธนบัตร100 บาท1ฉบับ
ข้อนี้เป็นวิธีอะไร
วิธีลบครับ
วิธีลบ ตัวไหนเป็นตัวตั้งอะเอาไหนเป็นตัวตั้ง
100 บาทครับ
เก่งมากค่ะพี่เตชินพูดถูกนะคะ บางคนเนี่ยข้อนี้คุณครูจะเล่าให้ฟังพี่ป.4 เขาบอกว่าเอาหนึ่งฉบับหนึ่งฉบับเอาจะวางไว้ตรงไหนอะ บอกว่าหนึ่งฉบับนี่มันไม่เกี่ยวอะไรเลยเพียงแต่เขาบอกว่าธนบัตร100 บาทนะคือหนึ่งฉบับก็คือว่าเอา100ใช่ไหมคะเป็นตัวตั้งอยู่ในหน่วยของอะไรคะ100เนี่ย ในหน่วยบาทมีหน่วยเป็นสตางค์ไหมไม่มีนะคะลบด้วยเท่าไหร่คะ 32 บาท 50 สตางค์โอ้เยี่ยมมาก ใครคิดแบบพี่เตชินเหมือนกัน โอเค ถ้าโจทย์ข้อนี้บอกว่าธนบัตร500 บาทนักเรียนก็ต้องเอาอะไรเป็นตัวตั้งคะ500เป็นตัวตั้งนะคะในหน่วยสตางค์ก็เขียน0 0ยึดหลักไว้เท่านั้นเอง วิธีคิดแล้ว โอ้โห วิธีคิดหน่วยบาทหน่วยสตางค์ ให้ธนบัตร100 บาท หน่วยสตางค์ไม่มีเขียนศูนย์ยึดหลักไว้20นะคะ ตุ้ยซื้อลำไย32 บาท 50 สตางค์นำมาลบกัน ในหน่วยสตางค์ลบได้ไหมคะ ลบได้ไหมเอ่ย ใครว่าลบได้ ลบไม่ได้ต้องไปกระจายจากหน่วยอะไรมา หน่วยบาทกระจายมาเท่าไหร่คะ100 สตางค์หรือ1 บาทนั่นเอง ส่วนในหน่วยบาทเนี่ยกระจายไปแล้ว100 สตางค์คือ1 บาทก็จะเหลือ99 บาทนะคะ ในหน่วยสตางค์ลบกันเหลือ50ในหน่วยบาทลบกันเหลือ9 ลบ 2เหลือ7 9 ลบ 3เหลือ6 ตุ้ยจะได้รับเงินทอน67 บาท 50 สตางค์ใครตอบก่อนคุณครูอีกโอ้หลายคนหลายคนเก่งมากค่ะ เวลาตอบนักเรียน นำประโยคที่โจทย์ต้องการทราบมาแต่คำว่าเท่าไรไม่ต้องเอามานะคะ ตุ้ยจะได้รับเงินทอน67 บาท 50 สตางค์ วันนี้มีการบ้าน3หน้า นะคะแต่ให้ส่งวันศุกร์ดีไหม แบบฝึกทักษะ นะคะ หน้า91 92 93เอาเขียนลงไปเลย ส่งวันศุกร์ให้ไปนอนคิดเล่นๆง่ายๆหน้าแรกๆง่ายๆนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วคุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะสนุกกับการเรียนแล้วก็สามารถที่จะนำประโยชน์ในการเรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ